สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ารวมก๊วนยกขบวนไปเที่ยวไปชิมกับท่านนายกสมัครในยกโขยง 6 โมงเช้า จากนั้นคุณน้ำพึ่งพาไปเปิดโลกกว้าง ชมนิทรรศการที่ดูไม่น่าเบื่อ
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบ
และตื่นตากับความยิ่งใหญ่ของโรงละครที่ใหญ่ที่สุดในโลก รับชมเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ในตอนเที่ยวศูนย์วิทย์ ชมสยามนิรมิตตระการตาค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทเฟสมีเดียจำกัด 14 Anniversary การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบ
ผลิตภัณฑ์ CP
6 โมงเช้า
True World .net
ไปยกโยงฟอร์มใหญ่ยกกันไป
ก๊าซปตท ซอสหอยนางรมตราราชาสีไทยซุปเปอร์แวร์
ยุคนี้มันต้องทันสมัย นอนเป็น
ซอสผัดเข้มข้นตราช้อยส์ผลิตภัณฑ์ไส้กรอก BK Products มะพร้าวน้ำหอมอัมพวา น้ำมันพืชหยก
อาจจะมีหลายช่องก็ตาม
กะทิตราอร่อยดี
ช่องสามหลาย
AJ DVD พันท้ายนรสิงห์
ไปชมรายการ
ภูมิใจเสนอ
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบ
ช่วงคุยยกโขยง
สนับสนุนโดย เที่ยวไทยให้สนุกเติมความสุขให้ชีวิตไปกับททท.ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งต้นตำรับเครื่องเทศไทยสู่ครัวโลก
แต่บางบานตื่นยิ้มรับ
กุนเชียงหมูหยองหมูแผ่นตราเจ้าสัวเตียงีเฮียงโคราช
อย่างออกไปยกขยงฟอร์มใหญ่ยกกัน
โรงแรมอมรินทร์นคร ความประทับใจของท่านคือความพึงพอใจของเรา
สลบยกขยง6 โมง
เอาล่ะครับเช้าวันนี้จะพาไปชมอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ อุทยานแห่งชาติแห่งนี้มีพื้นที่ครอบคลุมอยู่ท้องที่อำเภอวังทองครับอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็อำเภอหล่มสักอำเภอเมืองอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
ไปชมรายการ
มีสภาพธรรมชาติทิวทัศน์แล้วเอกลักษณ์ทางธรรมชาติที่สวยงามอยู่หลายแห่งครับมีถ้ำมีน้ำตกมีทุ่งหญ้าล้วนจะมีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้และสัตว์ป่านานาชนิด อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนี่มีเนื้อที่ 780,000 กว่าไร่นะครับ ถูกประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อ 27 พฤษภาคม 2518 ฮะ 33 ปีที่แล้วมานี่ การเดินทางอุทยานที่สะดวกที่สุดนะฮะมาทางพิษณุโลกครับเข้าสู่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 นะครับทางลัดพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะฮะ แล้วก็มาทางหล่มสักนะฮะเดินทางมา 80 กิโลเมตรครับถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติแล้วครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติชอบมาตั้งแคมป์ทำกิจกรรมกันนะครับถ้าต้องการเดินป่ากางเต็นท์พักแรมก็สามารถจะติดต่อขอข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เอาละครับออกจากอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับตอนนี้จะมาอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติการครับ อุทยานแห่งนี้นะเรียกตามชาวบ้านกันน้ำตกปากรองครับตั้งอยู่ที่บ้านปากรองนะตำบลชาติการห่างตัวเมืองก็145 กิโลเมตรครับเป็นน้ำตกที่สวยงามมากในจังหวัดพิษณุโลกครับมีสูง7ชั้นนะครับแต่ละชั้นมีความงดงามแตกต่างกันไปนะครับแล้วยังมีชื่อตั้งตามธิดาของท้าวสามนในวรรณคดีนะฮะลูกสาวท้าวสามน7คนนะครับคนโตก็ชื่อมลุลีมลิวันถันวิลาวิสุนเทพเกตเมืองเรืองยศรจนาคนสุดท้องนะครับ นี่แหละครับตั้งเป็นชื่อน้ำตกในวรรณคดีสังทองเลยนะครับ แอ่งใหญ่ที่สุดชั้นหนึ่งเนี่ยนะฮะ กิจกรรมปีนเขาเนี่ยเขาปีนขึ้นไปชมน้ำตก7ชั้นเนี่ยครับน่าสนุกนะฮะบางตอนเป็นที่สูงชันนะครับต้องอาศัยเถาวัลย์ห้อยโหนขึ้นไป บางตอนเป็นช่องแคบๆครับต้องเอียงตัวเดินนะครับบางตอนก็ต้องคลานเข้าไปแต่ไปถึงชั้นบริเวณน้ำตกนะฮะหายเหนื่อยทันทีนะครับ ตอนนี้ออกจากน้ำตกชาติการนะฮะจะพาไปชมอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวภูสอยดาวเป็นอุทยานที่ครอบคลุมพื้นที่ในเขตอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นภูเขาสูงนะครับตามแนวชายแดนไทยลาวครับ บริเวณที่สูงคือสูงสุดนะยอดภูสอยดาวครับสูง 2,102 เมตรนะครับที่นี่อากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีนะครับสภาพป่าส่วนใหญ่ยังอุดมสมบูรณ์นะฮะแต่จะเที่ยวแวะชมนะฮะผมแนะนำว่ามาเดือนสิงหาครับสิงหากันยาเนี่ยนะครับฝนชุกๆเนี่ยแหละครับมาดูเลยได้เห็นทะเลหมอกดอกไม้ต่างๆสวยงามนะครับระยะทางเดินทางจากเชิงเขา6 กิโลเมตรครึ่งนะฮะบางช่วงนะเป็นเส้นทางชันนะครับใช้เวลาไต่ตั้ง 4-5 ชั่วโมงนะครับการเดินทางรถยนต์ส่วนบุคคลก็มาเส้นทางพิษณุโลกนะครับทางอำเภอวัดโบสถ์นะฮะถึงบ้านโป่งแคอำเภอชาติการระยะทางก็177 กิโลเมตรฮะนี่แหละครับไปอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนะครับ ออกจากภูสอยดาวไปอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ภูหินร่องกล้านี่ชื่อนี้ใครๆก็คุ้นเคยนะฮะเป็นอุทยานตั้งอยู่บนรอยต่อ3จังหวัดครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์แล้วก็เลย ภูหินร่องกล้านี่ถูกประกาศเป็นอุทยานเมื่อ 26 กรกฎาคม 2527 มียอดเขาสูงนะครับ 1,617 เมตรฮะสูงระดับน้ำทะเลปานกลางนะฮะมีทิวทัศน์สวยงามครับเต็มไปด้วยป่าเต็งรังป่าดิบเขาป่าสนเขาเราสามารถจะพบเห็นกล้วยไม้หลากชนิดนะครับตามซอกหิน ทั้งหมดนี่แหละครับคือที่4แห่งที่พาไปชมวันนี้นะฮะ ตอนนี้พาไปเที่ยวชมแล้วชมสิ่งน่าสนใจนี่นะฮะเดี๋ยวไปจ่ายกับข้าวครับยกขยงไปจ่ายกับข้าวเดี๋ยวมาครับ วันนี้สดนะ เอาจะสงสารมาเอาตัวที่ตายแล้วดีกว่า190เดี๋ยวทำให้หน่อยจะให้อีก20 บาทให้210เอาโกดนะ มาทันสมัยที่สุดเลยร้านนี้โอ้โหดูดิ มีก๊อกมีสระมีอะไรเสร็จเรียบร้อยเลยแล้วมีปลาว่ายด้วยเลือกออกว่าออก เอานั่นนะควักออกควักออกไส้ออก พริกเหลืองไม่มีพริกเหลือง
พริกเหลืองไม่มีครับ
อันนี้ มัดหนึ่งมัดพริกมัดหนึ่งเท่าไหร่รวมมันเท่าไหร่
สนุกสนานผ่าน
20 บาทเองโอเคเอานะซื้อน้ำมันเท่าไหร่นะครับเท่าไหร่
ช่องสาม ไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่ก็
อ้าว น่าผมจ้อยนะสองซอง
สมัยหาก
สองซอง
สายหลับสลายสลบ
นะ แล้วนี่เท่าไหร่
โมงช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ ยกโขยง6 โมงเช้า ต่อไปชมรายการใหม่ๆนะ
เอาล่ะครับพาไปเที่ยวชม4สถานที่ในพิษณุโลกแล้วนะครับต่อไปนี้ถึงเวลา
ต่อไปชมรายการใหม่ๆนะท่าน
ผมไปจ่ายกับข้าวนะฮะแต่เดี๋ยวจะไปยกโขยงมาชิมหลังจากผมทำแล้วตามผมมาเลยฮะ
วันนี้คุณสมัครพามาเดินที่ตลาดโคกมะตูม ซึ่งเป็นตลาดขายผักสดอาหารสดต่างๆ ส่วนเมนูนั้นเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ
ไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากมัวนอนตื่นสายหลับสลายสลบยกโขยง6 โมงช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะมีหลายช่องก็ตาม6 โมงดูช่องสามหลายรายการต้องหลบยก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่น้ำมัน
เท่าไหร่
5 บาทครับ
5 บาท
ตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงลบ6 โมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากมัวนอนตื่นสายหลับสลายสลบยกโขยง6 โมงช่องสามสารนาติดตามสนุก
ไหนมาซื้อหน่อยสิ
อาจจะมีหลายช่องก็ตาม6 โมงดูช่องสามหลายราย
นะก็เอาตะกร้ามาใส่หน่อย
ยกโขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพ
พริกไทยออก
พริกไทยออก โอ้มันตัวโตไม่มีเหรอพริก ไหนดูหน่อยดิ
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงลบ6 โมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบ
เอา มานะ หยิบพริกกับผมหน่อยหยิบพริกนะ
หากนอนตื่น
อันนั้นมันสองมัดนะสองมัด
ยกโขยง6 โมง
สองมัดนะสองมัดแล้วก็สีแดงเอาสีแดงเติมหน่อยพริกเหลืองไม่มีขายพริกเหลือง
ตาม6 โมงดูช่อง
แพงเหรอ
รายการต้อง
ไหนเอาตะกร้ามาใส่นี่หน่อยดิ
ชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพยุคนี้มันต้องทันสมัยหากมัวนอนตื่นสายหลับสลายสลบ
ท่านเลือกไซส์เลยใช่ไหมครับท่าน
เลือกใส่หน่อยเลือกใส่หน่อย
เวลาหั่นจะได้แบบสี
ฮะ ได้เปลือก
จะได้ดูสวยครับ
ใกล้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 เคียงกัน
หลายรายการ
นี่ลูกมันไม่ค่อยเท่ากัน
ชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพ
เอ้า เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงลบ
นะ โอเคโอเคโอเค
โมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ยก
ไหนลองดูดิโลเท่าไหร่โลเท่าไหร่
โลละ65ค่ะ
ไหนลองดูเอาตัวใหญ่ที่ตัวใหญ่
ยกโขยง6 โมงช่องสามสารนา
ตัวนี้สดนะ อาจจะสงสารมาเอาตัวที่ตายแล้วดีกว่า
ช่องสามหลาย
ตั้งนะไอ้ก่อน
ต้องหลบยกโขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่
เอาละสามตัวพอเอาลองดูดิ
ยุคนี้มันต้องทันสมัยหาก
เท่าไหร่
190จ้ะ
190เดี๋ยวทำให้หน่อยจะให้อีก20 บาทให้210เอาขูดนะ เอาขูดมาขูดมาเดี๋ยวจะบอกทำไงบอกให้มา
โปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆ
เอาเกล็ดออกให้หมดก่อนเดี๋ยวบอกให้ทำไงเดี๋ยวบอกให้ทำ
นี่น้ำหนักตัวกี่กิโลเนี่ย ตัวละกิโลเลยเหรอ
อ้าวล้างมาล้างมา
ตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงลง
มาทันสมัยที่สุดเลยร้านนี้โอ้โหดูดิ มีก๊อกมีสระมีอะไรเสร็จเรียบร้อยเลยแล้วมีปลาว่ายด้วย
ตื่นสายหลับ
อ้าวอย่างนี้ตัดหัวออกเหงือกออกหัวออกเหงือกออกหัวออก
สนุกสนานผ่าน
เอานั่นนะควักออกควักออกไส้ออก
ก็ตาม6 โมงดู
ทำไมมันเขียวเงินเพราะอะไร ดีแตกโอ้อย่างนั้นเดี๋ยวกับปลาผมขมหมดนะเนี่ย
ไม่ขมหรอคะ
เอาเอานั่น
มันต้องทันสมัย
เอาออกอีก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  ผมจะเอาแต่เนื้อ
เต้นไปหน่อย
จะเอาแต่เนื้อจะเอาแต่เนื้อ
ตาม6 โมงดูช่อง
คลี่บอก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 
ชิงออกไปชมรายการ
คลี่บอกคลี่บอก ฮ่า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  ตัวจริงเสียงจริงเอาแล่เลยแล่เลย
แล่เนื้อเหรอ
เอาแต่เนื้อเอาแต่เนื้อเอาแต่เนื้อ
เอาไปโดนมือนะ
เอาแต่ระวังระวังระวังเอาแต่เนื้อเอาแต่เนื้อเอาแต่เนื้อ
ผมแต่บางบานตื่น
เดี๋ยวก้างยกให้หมดเลยเอาละแล่มา
6 โมงเช้ายืนออกไปยกขยง
เอาละเอาละวางเอาละเอาละเอาละ
ยุคนี้มัน
ใส่เลยเอาละก้างยกให้หมด
สลายสลบยกขยง6 โมงช่อง3
ไม่เอาไม่เอายกให้ยกให้ ใช้ได้ฝีมือจะมีดเขาดีมีดเขาดีมีดเขาดี
ยกขยงโป่งชิงออกไปชมราย
โอ้แต่หัวปลาก้างปลา
อย่างนั้นก็ต้มได้อีกอย่างนั้นต้มได้อีก
การนอนตื่นสาย
เอาละตอนนี้หั่นนะ
ยกขยง6 โมงช่อง3
ผ่าครึ่งยาวโอเคเอาละเอาละเอาละหั่นเลยหั่นหั่นหั่นเอาละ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 เอาละเอาละเอาใส่เลยอย่างนั้นอย่างนั้นหั่นไล่ไปไล่ไปแล้วนั่นละ เอาละเอาละ เอาให้ไม่ต้องทอนนะ เดี๋ยวมาเอานะโอเค
พวกผักพวกนี้เป็นของพืชท้องถิ่นหรือเปล่า
เอาโอเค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 
ยุคนี้มันต้องทันสมัยหากคนนอนตื่นสายหลับสลาย
พริกเหลืองไม่มีพริกเหลือง
ยกขยง6 โมงช่อง3
อันนี้ มัดหนึ่งมัดพริกมัดหนึ่งเท่าไหร่รวมเท่าไหร่
ตาม6 โมงดูช่อง3หลายรายการ
20 บาทเองโอเคเอา
ไปชมรายการ
เดี๋ยวใบมะกรูดไม่มีเหรอ
ยุคนี้มัน
ใบมะกรูด
สมัยหากคนนอน
ใส่มีหมดมีมั้ยต่างหาก
ยกขยง
ไม่มีเอาขอตรงนี้หน่อย
น่าติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะมีหลายช่องก็ตาม6 โมงดูช่อง3หลายราย
สามอันละเดี๋ยวนั่นละเอา
ตัวนี้ก็เป็นตัวชูรสให้
ตัวชูรสฮะ กินเงินกินเงิน ไม่ได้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 กินเงินกินเงินกินเงิน10 บาท10 บาท โอเค
ไม่มีครับ
แม่เดี๋ยว
ผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวัน
เอานะซื้อน้ำมันเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเท่าไหร่
ยกขยงฟอร์มใหญ่
อ้าว น่าผมจอยนะสองซอง
สมัย
สองซองฮะ
สายหลับสลายสลบ
แล้วนี่เท่าไหร่
6 โมงช่อง3สารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะมีหลาย
ที่มาเป็น70
ช่อง3หลายรายการ
ทอนมา
ไปชมรายการ
โอเคโอเค
ท่านที่เคารพยุคนี้มันต้องทันสมัยหากว่านอนตื่นสายหลับสลายสลบยกขยง
ผมจ่ายกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เดี๋ยวตามไปดูผมทำนะฮะ แล้วไปดูคนตลาดพิษณุโลกยกโขยงมาชิมตามผมมาเนี่ยฮะ เริ่มอร่อยนะเอาเลยเอาลงเลยฮะจะผัดอะไรอร่อยก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทย ผัดเลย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 
ตะวันเมื่อดวงจันทร์
ผมทำเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะแจกให้ทำ
ออกไป
เสร็จเดี๋ยวนี้ก็รับประทานเลยได้ราดข้าวเลยครับนะฮะ
สมัยหากวนนอน
ตลาดพิษณุโลกไม่มีพริกเหลืองขายไม่น่าเชื่อ
ติดตาม
ไม่น่าเชื่อเลย
ไป ยกโขยง 6 โมงเช้า
ชิมขโมงโถงเถง
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราราชา สูตรฮ่องกง ปรุงอาหารให้อร่อยถึงรสแบบฮ่องกงแท้ๆ
บางบานตื่นยิ้มรับ
ซอสผัดเข้มข้นตราช้อยส์ อร่อยโดยไม่ใส่ผงชูรส
ไปยกโขยงฟอร์มใหญ่
ข้าวตราฉัตรข้าวคุณภาพดีจาก CP Intertrade
นอนตื่นสายหลับสลาย
น้ำมันพืชหยกมีหยกติดครัว ใครๆก็ติดใจ
ติดตาม
พันท้ายนรสิงห์รสแท้รสไทย
ตาม6 โมง รายการต้องหลบยกโขยง
จ่ายกับข้าวเสร็จแล้วนะครับต่อไปนี้ก็ถึงจะเวลาทำกับข้าวนะครับวันนี้จะทำผัดฉ่าปลาทับทิม ปลาทับทิมเนี่ยนะครับมันเป็นปลามาใหม่นะครับแต่เนื้อมันดีครับ เราเดี๋ยวนี้ตัวหนึ่งหนักกิโลนะครับนี่นะปลาทับทิมใช่ไหมฮะนี่เนื้อปลาทับทิมหั่นนะ
ยืนอย่างออกไป
ผมผัดเสร็จแล้วจะแจกเลยใส่จานข้าวราดเลยนะฮะเพราะงั้นไม่มีอะไรลับลมคมในทั้งหมดเลยนี่นะน้ำพริกแกงน้ำพริกจะผัดเผ็ดนะแล้วมะเขือมะกรูดนะพริกสองสีถั่วฝักยาวพริกไทยอ่อนแล้วก็ใบโหระพาแล้วก็นี่กระชายเริ่มอร่อยนะเอาเลยเอาลงเลย
มันต้องทันสมัย
นะจะผัดอะไรอร่อยก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทย
ช่องสาม
กดกันขยับเขียวแล้วเขียวแล้วขยับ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 
จะมีหลาย
เอาปลาปลาลงไปปลาลงไปเลยปลาลงไปเลยปลาลงไปเลย
ต้องหลบยกขยง
ผัดเลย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 
ใหม่ๆนะ
เอา แรงขึ้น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 
เอาแรงขึ้นหน่อย
เอาละ
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบ6 โมงเช้าเยืองอย่าง
เอาละเอาค่อยค่อยค่อยส่งค่อยๆส่งค่อยๆส่งขึ้น
นี้มันต้องทันสมัยหากวนนอนตื่นสาย
เอาละให้สุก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 ไฟแรงให้สุกให้สุกฮะ
ช่องสามสาร
เอาละครับ
สนุกสนาน
ปลาทับทิมนะผมทำเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะแจกให้ทำเสร็จเดี๋ยวนี้ก็รับประทานเลยได้ราดข้าวเลยครับนะฮะ
รายการใหม่ๆนะ
ไปเลยนะฮะร้อนๆเลย
ร้อนๆเลย
ครับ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 
ตื่นสายหลับสลาย
เอาผัดลงไปผัดลงไปเอาเลยผัดไป
ติดตามสนุกสนานผ่านพบ
นี่
อาจจะมีหลายช่องก็ตาม6 โมงช่องสามหลายรายการต้องหลบยกโขยง
มันจะได้เข้ากันเนี่ยเอาละเขียวมา ให้เดือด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 ร้อนให้เดือดให้เดือด อะไรที่มันสุกอะไรที่สุกช้าใส่ก่อนเอามะเขือใส่นะ
สอง
ตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวง
ใส่ไปใส่ไปใส่ไป
ไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากว่านอนตื่นสายหลับสลายสลบยกโขยง6 โมงช่อง
เอา
3สารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ
ผัดไว้ผัดไว้ น้ำมัน
อาจจะมีหลายช่องก็ตาม6โมงดูช่อง 3หลายรายการต้องหลบยกโขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพยุคนี้มันต้องทันสมัยหากว่านอนตื่นสายหลับสลาย
อ้าว ตลาดพิษณุโลกไม่มีพริกเหลืองขายไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อเลย
หลายช่องก็ตาม6โมงดูช่อง 3หลายรายการต้องหลบยกโขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพ ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงลง6 โมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มัน
กับข้าวจะอร่อยขึ้นนะฮะใส่ผงช้อยมันเป็นผงไก่ฮะ
ยกโขยง6 โมงช่อง 3สารนาติดตามสนุกสนานผ่าน
โอ้โห ถูก
อาจจะมีหลายช่องก็ตาม6 โมงดูช่อง 3หลายรายการต้องหลบยกโขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพยุคนี้มันต้องทันสมัยหากว่านอนตื่นสายหลับสลายสลบยกโขยง6 โมงช่อง 3สารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะมีหลายช่อง
ให้เข้ากันให้เข้ากันให้เข้ากัน
ช่อง 3หลายรายการต้องหลบยกโขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะ
ให้เข้ากันให้เข้ากันให้เข้ากัน เอาพอปิดไฟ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  ตักข้าวมาเลย
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงลง6 โมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากว่านอนตื่นสายหลับสลายสลบยกโขยง6 โมงช่อง 3สารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะมีหลายช่องก็ตาม6 โมงดูช่อง 3หลายรายการต้องหลบยกโขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพยุคนี้มันต้องทันสมัยหากว่านอนตื่นสายหลับสลายสลบยกโขยง6 โมงช่อง 3สารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะมีหลายช่องก็ตาม6 โมงดูช่อง 3หลายรายการต้องหลบยกโขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพ
อร่อยมากเลยครับ แล้วก็สดนะฮะดูสดดีครับ สดนะฮะผักยังเขียวอยู่เลยครับผม ครับ
ยกโขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัย
อร่อย รสชาติ กลมกล่อม
ครับอร่อยดีครับ ครับ
หลายช่องก็ตาม6 โมงดูช่อง 3หลายรายการต้อง
รสชาตินี่เข้มข้น
เข้าไปชมรายการใหม่ๆนะ
แล้วก็ อร่อย
ยุคนี้มันต้องทันสมัยหากว่านอนตื่นสาย
รายการทับทิมผัดชาคงหมดเพียงเท่านี้นะครับ
สารนาติดตามสนุกสนาน
ขอขอบคุณตลาดเทศบาล 4 พิษณุโลก
อาจจะมีหลายช่องก็ตาม 6 โมงดูช่อง 3 หลายรายการต้องหลบยกโขยงโปง
ขอขอบคุณเทศบาลนครพิษณุโลกนะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่มาช่วยทำให้การทำงานวันนี้เรียบร้อยนะฮะ
ชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพ
ขอบคุณผู้ชิมทุกท่านด้วยนะฮะนี่ลาก่อนนะครับอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะ6 โมงเช้าครับสวัสดีครับ
ชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกโขยง 6 โมงเช้า